กุหลาบเจอฝนเละหมดเลยครับ <laughs> ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกันกับบรรยากาศตอนเช้าๆของวันอังคารที่ 9 เดือนสิงหาคม 2565 ครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาฝนตกหนักมากครับ ตกตั้งแต่ช่วงตอนเย็นๆ ถุงดำที่ผมใส่ดินเตรียมไว้จะปลูกแตงครับ ก็ยังไม่ได้ลงมือทำครับกะว่าจะปลูกช่วงเย็นเมื่อวานครับ หลังจากเลิกงานแต่ว่าก็มาเจอฝน โครงการก็เลยต้องยกเลิกไปก่อนครับ ตรงนี้เป็นซุ้มดอกชมจันทร์ครับที่ผมเลื่อนให้มันเตี้ยลงมาหน่อยเพราะว่าตอนแรกทำสูงไปแล้วก็เวลาจะเก็บมันเก็บลำบากครับ ตอนนี้ก็เอาลงมาแค่เสมอหัวครับ ก็สามารถเอื้อมมือเก็บดอกมันได้สบายๆครับ <laughs> ดอกชมจันทร์ก็ออกดอกมาพอสมควรครับตอนนี้ เดี๋ยวต้องรีบเก็บครับไม่งั้นมันก็จะบาน อันนี้บานไปแล้วครับ แล้วก็หุบไปแล้ว จะบานช่วงเย็นๆ ช่วงตอนที่เริ่มไม่มีแสงครับ เขาก็เลยเรียกว่าชมจันทร์ครับ เจอฝนเข้าไปสวนผมก็ดูไม่จืดครับ พื้นเฉอะแฉะไปหมด แล้วก็ชุ่มฉ่ำตามต้นไม้ครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะปล่อยๆลงมาอีกแล้ว ตรงนี้แก้วมังกรน่าจะเด็ดได้แล้วครับ แต่ว่าเอาไว้ก่อนเดี๋ยวช่วง <laughs> เอาไว้ช่วงไหนดีล่ะนึกไม่ออก เอาไว้ช่วงจังหวะเหมาะๆดีกว่าครับ เดี๋ยวค่อยมาเด็ดครับ ตอนนี้จะเดินไปดูแตงกวาที่ผมเพาะไว้ในถุงดำเล็กๆครับ ที่อยู่ข้างล่างครับ ในสวน ก็เมื่อวานก็ไม่ได้มาดู เพราะว่าติดฝนฝนตก เดี๋ยววันนี้ก็จะมาดูครับว่ายังอยู่เหมือนเดิมป่ะ นี่ครับก็ยังอยู่เหมือนเดิม แต่ว่าก็โตขึ้นเยอะ เริ่มแตกใบ แตกยอดที่เป็น ใบแตงขึ้นมาแล้วครับนี่ครับ อันนี้มันน่าจะเป็นใบเลี้ยงครับที่ตามหลักวิชาการที่เขาเรียกครับ คือต้นไม้เวลางอกขึ้นมาใหม่ๆเขาก็จะมีใบเลี้ยงครับ ใบก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าเรา ไม่ได้รู้ตั้งแต่ต้นครับว่าเรา เพาะ เมล็ดของ <laughs> เราเพาะเมล็ดของอะไรไว้เราก็จะไม่รู้ครับว่านี่มันคือต้นอะไรเพราะว่าใบมันจะไม่บ่งบอกลักษณะเลยครับมันก็จะเป็นใบกลมๆแบบนี้ครับไม่เหมือนใบแตงครับ ที่เราเคยเห็นครับ ถ้าใบแตงที่เราคุ้นเคยมันก็ต้องเป็นอย่างนี้ครับ ต้นนี้ที่ผมถอนออกมาจาก ถุงเพราะว่ามันเยอะเกินทิ้งลงมาในนี้ ไม่ตายเฉยครับก็ยังอยู่ครับนี่ครับ <laughs> ขนาดราก ไม่มีดินเกาะ ใบก็ยังไม่เหี่ยวเดี๋ยวผมจะลองเอาไป เสียบลงดินครับว่ามันจะรอดหรือเปล่า ผมจะเอามาเสียบไว้ข้างๆ ต้นถั่วนี่ครับ ถ้าเกิดว่าหอยไม่กินก่อน ผมว่ามันอาจจะรอดครับเพราะว่า ดูแล้ว ต้นมัน ไม่มีการเหี่ยวครับที่ผมถอนออก นี่ครับไว้ตรงนี้ครับ ก็ไม่ได้หวังผลอะไรครับ เสียบไปแค่สนุกสนุกครับ โครงการปลูกแตงกวาของผมถ้าเกิดเย็นนี้กลับมาฝนไม่ตกก็คงได้ปลูกครับแต่ว่าถ้าเกิดฝนตกลงมาอีกก็คงต้องคิดอีกทีครับว่าจะทำยังไงเพราะว่าถ้าเอาไว้ ในถุงดำเล็กๆตรงนี้นานเกินไปต้นมันก็จะแก่ครับเดี๋ยวเอาไปปลูกรากมันก็จะอาจจะพันกันอาจจะไม่โตครับ นี่คือ เหตุผลที่ว่าต้องรีบปลูกครับเมื่อถึงเวลา ครับก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงรับเงินทองบางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับแล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหนอยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไปทุกๆสิ่งที่มีอยู่มากมายแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับขอรู้จักความพอดี ไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็ จงรวยทุกๆท่านครับสวัสดีครับ